หมู่บ้านเมืองเอก ที่มีตำนานผีเล่าขานกันว่าน่ากลัวที่สุด ซึ่งนั่นคือ ผีตัวขาว ซึ่งมันจะโผล่มา ตอนที่หมู่บ้านของเรานั้นอยู่สงบ ซึ่งมันอาศัยอยู่ในป่าอาถรรพ์ป่าอาถรรพ์กินคนที่ไม่มีใครเข้าไปแล้วรอดออกมาได้ บางคนก็เป็นหน้า หรือบางคนก็ไม่ผิดปกติ หรือไม่บางคนก็ผิดปกติ หรือไม่ปกติ ซึ่ง หรือไม่ก็อาจบางคนก็น่าจะตาย พวกเราในหมู่บ้านเรียกมันว่าผีตัวขาว แล้วมันจะโผล่มาทุกๆยามค่ำคืน ลุงจิมมี่ครับ ลุงจิมมี่ ผมเองครับ ไอ้กาย ลุง ลุงอยู่ไหมครับ ลุงอยู่ไหนครับ เดี๋ยวเอาลุงลุงหายไปไหนอะ ฮัลโหลครับลุงจิมมี่ มาจวดเรื่องอะไรขึ้นครับเนี่ย อ๋อลุงป่าอาถรรพ์นะลูก แล้วลุงไปทำอะไรที่นั่นเหรอครับ อ๋อลุงมาหาหลาน อ๋อครับครับครับ เดี๋ยวผมจะฆ่าป่าอาถรรพ์ไปหานะครับ โอเคแล้วกันหนู ฮัลโหลครับลุงยังอยู่ไหมครับ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเออ ลุงลุง แกล้งหนูเล่นมาเนี่ย เอา วางสายเฉย เออ เออจะต้องข้ามน้ำนี่ไปจริงๆเหรอ โอเค เดี๋ยวพกปืนไปด้วยแล้วกัน อุ่นใจป่ะ ไป หนูกันจะมีตัวเงินตัวทองเลยไหม โอ้ย มึงอะใคร ใคร เฮ้ย มึงใครวะ ที่เฉียวเหี้ย อัน ไป เฮ้ย มึงใครอะ อืมอืม ไอ มันค่าตัวแต่วะ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ถึงแล้วเหรอ เนี่ยเหรอป่าอาถรรพ์ อืม เข้าเข้าไปก็ได้ เฮ้ย นี่มึงออกมานะ แจกกูเจอแล้วมึง นี่ เฮ้ย ลุง ลุง เก็บแม่ ลุงลุง ลุง ลุง เฉียบมึงลั่นสวาย ลุง เฮ้ย ใครทำลุงกูวะ มึงก็มาดิ ใครทำลุงกูวะ เชี่ย เฮ้ย บุญผี มึงทำลุงกูเหรอ มึงทำลายคนในหมู่บ้านกูไป มึงรู้ใช่ไหมว่าเจ็บแสบมาแค่ไหนวะ นี่แหละคือสิ่งที่มึงทำกับลุงกูไปอะนี่เฮ้ยและที่สุดฉันก็จัดการมันเด้อ ไว้ใคร กูถามว่ามึงเป็นใคร เหี้ย มึง เฮ้ยกระสุนทำเหี้ยอะไรบ้าง อ๋อ แล้วแต่ว่าเป็นกระสุนไฟอ่ะทำได้ไหมอ่ะ เฮ้อตายสักที